คุณหลวงพ่อใหญ่ปู่ฤาษีท่านพ่อแก่ท่านจงรักษาโอมิกะวิติพุทธสังมิ ลือนมะวะทะนะมะ กราบพระสามครั้งลืมตา
เอาหมายเลขต่อไปเชิญนะครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาสิทธิเอหิเอหิพุทโธนะโมพุทธายะพุทธังรักษาสังฆังรักษาคุณพระบิดารักษาคุณมารดารักษาคุณหลวงพ่อใหญ่ปู่ฤาษีท่านพ่อแก่ท่านจงรักษาโอมิกาวิติพุทธสังมิ สาธุสาธุสาธุตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาสิทธิเอหิเอหิพุทโธนะโมพุทธายะนะมะมะโอมิกาวิติพุทธสังมิลือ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 นมัทะสังเมโตเทว ใจ สังฆังประสิทธิวิติสิทธิมหาชัยชัยโกพระบังวามนุสานังมหาสุขังสุวัตยาสิทธินานามหาคาถาอาคามายะทิพมาจะอินทนายเวสสุวรรณวิษณุกันเจวะนะมามิโลกปลายะ
เอาศิษยานุศิษย์คนต่อไปเชิญนะเชิญ เอาก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ศิษยานุศิษย์ที่อยู่ข้างนอก ที่เดินทางมาถึง ก็ มีโอกาสก็ลงทะเบียนที่โต๊ะแล้วก็เดินทางเข้ามาข้างในซึ่งวันนี้เป็นวันมงคลอีกวันหนึ่ง ซึ่งเราทุกๆคนมารวมกันที่นี้ เพื่อระลึกถึงบูรพาจารย์ของเรา โดยเฉพาะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา ดังนั้น
ตั้งใจสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ก็ถือว่า เป็นวันสำคัญ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ เราก็มีโอกาสร่วมระลึกถึง
สาธุพุทธังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสิทธิมหาสิทธิเอหิ
บูรพาจารย์ของเราก็ขอใช้เสียงนี้ ประชาสัมพันธ์
ปลายะ
ให้ได้รับทราบว่า
รักษาคุณพระบิดารักษาคุณมารดารักษา
ศิษยานุศิษย์คนใดที่ต้องการจะครอบครู
คุณหลวงพ่อใหญ่ปู่ฤาษีท่านพ่อแก่ท่านจงรักษา
ก็เชิญเข้ามาข้างใน เพราะเรายังมีเวลา อีก อย่างน้อยก็ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา ซึ่งมี ไม่ว่าคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณบุรพาจารย์ทุกรูปทุกนาม ที่เราเคารพที่เรานับถืออยู่ในจิตใจเราอยู่ในตัวเรา อย่างน้อยก็ขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์ให้ ศิษยานุศิษย์ที่อยู่ข้างนอก ถ้ามาถึงแล้วก็ให้ลงทะเบียนก็คือลงชื่อไว้ที่โต๊ะแล้วก็เดินทางเข้ามาข้างใน
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธรรมประสิทธิธรรมประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิเอหิเอหิพุทโธนะโมพุทธายะพุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษาคุณบิดารักษาคุณมารดารักษาคุณหลวงพ่อใหญ่ปู่ฤาษีท่านพ่อแก่รักษาองค์ปิติพุทธสังลือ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 นะ
มีตังค์เศษไหม มีเศษ100 กว่าบาท100 กว่าบาท 150
หมายเลขต่อไปเชิญนะ
เท่าไหร่
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาคุณพระบิดารักษาคุณมารดารักษา หลวงพ่อใหญ่ปู่ฤาษีท่านพ่อแก่ท่านจงรักษาองค์สังติพุทธสังมิ
อ้าวศิษยานุศิษย์คนต่อไป เชิญนะเชิญ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธรรมสิทธิธรรมสิทธิสังฆังสิทธิมหาสิทธิเอหิโทนะโมทายะ สังฆังรักษาคุณพระบิดารักษาคุณมารดารักษาคุณหลวงพ่อใหญ่ปู่ฤาษี เอาของก่อนไอ้ตุ้ย สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสิทธิมหาสิทธิเอหิเอหินะโมทายะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสิทธิมหาสิทธิพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาคุณพระบิดารักษาคุณมารดารักษาคุณหลวงพ่อใหญ่ปู่ฤาษีท่านพ่อแก่จงรักษาองค์สิทธิองค์สิทธิมาใช่ชัยโยโกพระพังสัพพะเทวังมุสานังมาสุขัง วัติยาสิรินามาคถาอาคามายาสิทธิปมาตินิลายเวสุวรรณวิสนุกันเจวะนะมิโลกปลายะนะมามิหัง
เอาหมดยังครับชุดนี้
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ยังเหลือนะ ฮะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว101ถึง120เชิญนะครับ สำหรับศิษยานุศิษย์หมายเลข121ถึง140ก็ขอได้เตรียมตัว เตรียมตัวไว้เลย หมายเลข121ถึง140ศิษยานุศิษย์คนใด รู้ก็ขอให้เตรียม
คนเดียว
มีอีกไหมครับใครจะทดสอบบุญบารมีของหลวงปู่ก็เชิญ
ไม่มีแล้ว
เอาสำหรับศิษยานุศิษย์หมายเลข121
เอางี้มันเหลือกี่คนแล้วเนี่ยยอด
ถึง 165
คนไหนที่ไม่ ที่ว่าครอบแล้วหรือไงช่วยกันจับด้วยช่วยกันจับ
ดูแขนตัวเองนะตรงหมายเลขนี้หรือเปล่าศิษยานุศิษย์ทุกๆคน
121ถึง 165
121ถึง 165ถ้ามาถึงแล้วพนมมือขึ้นนะตั้งจิตที่เรามุ่งมั่นไว้ระลึกถึงบุรพาจารย์
มาจับ
ระลึกถึงรอยสักของเรา
คนไว้
นะน้อมจิตให้เป็นสมาธิ อย่างน้อยเรามาลึกถึง คุณครูบาอาจารย์ของเรา ก็ขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์ให้ศิษยานุศิษย์ทุกคนรับทราบว่าหมายเลข121ถึง165ขอเชิญนะครับขอเชิญนะฮะหมายเลขสำหรับศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาก็ขอให้ลงทะเบียนที่โต๊ะทางด้านหน้า เรายังมี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุโสโสสิมาอยู่ตาซ้ายพระลายอยู่ตาขวาแม่โพศพอยู่หูสองข้างพระไตรเบียเจ้ามาอยู่กระหม่อมเสียนแม่พระธรณีมาอยู่ข้างหน้าแม่พระคงคามาอยู่ข้างหลังมาเป็นกำแพงแก้วทั้ง7ชั้นมาป้องกันห้อมล้อมขอบเขตข้ออักขระคุณอักขระ36คุณอักษร39คุณพระพุทธเจ้าให้มกุฎผ้ากุเจียดและสกุลพิสมรทั่วโลกแดนไกลคุณพระไตรปิฎกคุณบรสีตาบัวคุณบรสีตาไฟคุณบรสีทศมาศท่านพ่อบุญรอดขอเชิญเป็นเกสิอาจารย์พุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานังพุทธังอัญเชิญธัมมังอัญเชิญสังฆังอัญเชิญพุทธังสเลมนะธัมมังสเลมนะสังฆังสเลมนะโอมปู่ฤาษีท่านพ่อแก่ท่านจงมาประสิทธิพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิโอมสิทธิโอมิติสิทธิมหาชัยชัยโภกระพังสัพพะเทวามนุสสานังมหาสุขังสุวัตติยาสิทธินานามหาคาถาอาคะมยะสิทธิพมมาจะอินลายเวสุวรรณวิษณุกันเจวะนะมามิโลกปลายะนะมามิหัง
ที่
อีราชากตาลสาติยังโตโลตินางปิสังโลพุทธผู้โสมณะคะลิธาโทพระสังสัมวิสเทพะคะพุทธบันทูธรรมวคะวาโทโนอะมะมะวาอวิสุนุสาธุติสาธุสาธุสาธุโอมปุกปุกสารพัดกูจะปลุกกูจะปลุกนะพระภูมิเจ้าดีปลุกทั้งเจ้ากรุงพาลีกูจะปลุกดาบทฤาษีสี่พระองค์เธอจึง